ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิป random ค่ะ แล้วก็เป็น Timeless เนาะ ก็คือจะไม่กำหนดระยะเวลานะคะ คุณสามารถมาดูเวลาไหนได้ จะกลับมาดูตอนไหนก็ได้นะคะ ในหัวข้อที่ว่าความสัมพันธ์นี้จะไปต่อได้ไหมนะคะ แล้วก็กวางก็ทำให้เฉพาะเจาะจงขึ้นมานิดนึงนะคะ ในคลิปนี้จะเป็นของชาวธาตุน้ำค่ะ ธาตุน้ำมีราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกนะคะเอ่อราศีวันที่ตามรายธาตุเนี่ยอยู่ได้ด้านอยู่ด้านล่างนะคะ สามารถกดดูได้ค่ะ ในคลิปนี้นะคะก็จะไม่ได้เน้นถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ไม่ได้อ้างอิงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณเอ่อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ มันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ ในช่วงแรกเนี่ยกวางจะเปิดถึงสถานการณ์ระหว่างคุณกับเขาก่อนค่ะ ถ้าเกิดสถานการณ์เนี้ยมันตรงเนาะก็สามารถดูได้ตลอดทั้งคลิปเลยค่ะ เพื่อที่จะตีวงให้แคบลงลงมาเรื่อยๆนะคะ ถึงมันจะเป็นดวงโดยรวมก็เหอะอยากให้แบบมันโดนใจหลายๆฝ่ายนะคะ สามารถแบบเป็น guideline แก้ให้หลายๆคนนะคะอ่ะแล้วก็เอ่อถ้าเกิดใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ กวางฝากกดไลค์นิดนึงนะคะ แล้วก็กดติดตามกวางด้วยนะ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัว ตอนนี้เปิดรับดูดวงส่วนตัวอยู่นะคะ ก็สามารถเอ่อจิ้มลิงก์ด้านล่างก็ได้นะคะ หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ code ด้านริมนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะอ่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ เราจะมาดูสถานการณ์ระหว่างคุณกับเขาก่อนค่ะ ว่าตอนนี้เป็นไปเป็นมายังไงเนาะ กวางขอไพ่หน่อยค่ะ มีไพ่ Hermit ขึ้นมานะคะ มีไพ่สามดาบขึ้นมาค่ะ แล้วก็เอ่อ หกดาบค่ะ ตอนนี้ความสัมพันธ์เนี่ยกวางว่ามันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างเงียบๆเนาะ มันมีปัญหาอยู่ในนั้น แต่ว่ามันก็แบบเงียบๆ บางทีคุณอาจจะ เอ่อไม่ได้อยากที่จะแก้ปัญหา อยากที่จะปล่อยไหลไหลไปเรื่อยๆนะคะ คนที่คุณคุยนะคะอาจจะเป็นชาวราศีกันก็ได้นะคะ เพราะไพ่ Hermit เป็นของชาวราศีกันค่ะ เอ่อในสถานการณ์ตอนนี้ค่ะ มันอาจจะมีความอดทนมานานแล้ว มันเกิดความผิดหวังในชีวิตคู่ มันเกิดความผิดหวังในความสัมพันธ์นะคะ เขาคนนั้นนะคะอาจจะมีความไม่ได้ดั่งใจคุณก็ได้ หรือทำอะไรให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจ อาจจะเป็นเรื่องมือที่สามหรือเรื่องอะไรต่างๆที่ มันทำให้คุณรู้สึกว่าไม่เคยลืมอ่ะ เออ มัน มันติดอยู่นะคะ มันแกะไม่ออกสักทีนะคะ แต่คุณก็ยังคงรู้สึกว่าปล่อยเลยตามเลย บางคนเนี่ยรู้เนอะว่าปัญหามันอยู่ตรงไหนนะคะ แต่ก็เคยไม่ได้แบบทักท้วงว่าเธอจะต้องมาแก้ปัญหานะ แต่คุณก็อาจจะพยายามที่จะแก้ไขไปคนเดียว พยายามหาคำตอบกับความสัมพันธ์นี้ไปคนเดียวนะคะ เพราะตัวคุณคิดว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันยังไปต่อได้ ถึงมันจะทุลักทุเล แต่ถ้าคุณอดทน มันยังไปต่อได้ นี่คือมันคือในไพ่ที่ออกมาแล้วเป็นสิ่งที่สะท้อนถึงความคิดของคุณน่ะนะคะ อืม ไปต่อได้เนาะมาต่อค่ะ มันเหมือนกับว่าคุณก็รู้ว่าค่ะว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันจะต้องมีอุปสรรคบ้างนะคะเออแบบแล้วก็พอที่จะฟันฝ่าไปจะไปคนเดียวจะไปสองคนหรือว่าจะเออมันก็รู้สึกว่า อยากจะไปเรื่อยๆนะคะอ่ะมาดูต่อนะว่าเป็นยังไงต่อไปนะคะ มีไพ่สิบไม้ขึ้นมาค่ะเจ็ดไม้นะสิบไม้เจ็ดไม้ค่ะแล้วก็ตามด้วยเก้าเหรียญค่ะ เอ่ออีกกรณีหนึ่งที่วางมองเห็นนะคะการที่ ปล่อยไหลไปเนี่ยบางทีคุณก็ไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะง้อง้อสักเท่าไหร่เนาะอยากจะให้มัน ไปเรื่อยๆเพราะว่า ตัวคุณก็โอเค happy อยู่แล้วนะคะ happy อยู่แล้วในการที่หาเงินสะดวกสบายอะไรแบบเนี้ยนะคะก็เลยเออ ให้มันช่างไปเถอะอารมณ์ประมาณนั้นเพราะว่าเหมือนพูดไปมันก็รู้สึกเหนื่อยเปล่า เออเหมือนแบบอารมณ์บางอารมณ์มันก็จะแบบน้ำท่วมปากด้วยแบบพูดไม่ได้อึกอักมีความไม่สบายใจกลัวว่าพูดออกไปแล้วเนี่ย กลัวว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไปต่อไม่ได้เออมันจะขาดตอนอะไรประมาณเนี้ยนะคะแต่ตัวตอนเนี้ยกวางคิดว่าถึงแม้ มันจะมีความทุกข์อยู่ข้างในเนอะ มันก็แสดงออกด้วยแบบ happy อะ ภายนอกคุณก็ยิ้มแย้มแจ่มใสดีอะไรแบบเนี้ยนะคะอ่ะมาดูต่อค่ะว่าสถานการณ์ความรักจะเป็นยังไงต่อไปนะเป็นยังไงนะคะ มีไพ่เก้าไม้ค่ะแล้วก็ Tower ค่ะอืม เอ่อแล้วก็อัศวินถือถ้วยค่ะบางคู่นะคะกวางคิดว่าก็มีระเบิดไปบ้างแล้วแหละไม่ใช่ไม่ระเบิดนะเพราะมีไพ่ Tower ขึ้นมาบางคู่ก็แบบว่าเออระเบิดไปแล้วรู้สึกว่ามัน เต็มอยู่ในอกมากเกินไปนะคะแล้วก็อาจจะพูดออกไปแล้ว เออในสิ่งที่เราติดใจเนอะแล้วพอการพูดออกไปแล้วเนี่ย มันก็อยู่ในสภาวะที่ มีปัญหาแต่ก็ทนอยู่ต่อไป นะคะ อ่ะแล้วมาดูต่อนะคะกวางขอนิดนึงค่ะว่าเขาคิดยังไงกับความสัมพันธ์นี้คะเขาคิดยังไงจะปรับปรุงอะไรมั่งไหมเอ่ยเนอะ คิดยังไงกับความสัมพันธ์นี้มีอัศวินถือเหรียญนะคะเด็กถือดาบนะแล้วก็ตามด้วยเจ็ดเหรียญค่ะเอ่อกวางขอพูดถึงราศีนิดนึงค่ะราศีที่คุณกำลังคุยอยู่นะคะอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมก็คือได้หมดเลยเนาะได้เกือบเกือบหมดทุกราศีเลยนะคะณจุดเนี้ยกวางมองว่าเขาคิดยังไงกับความสัมพันธ์นี้เขาก็ยังคงรู้สึกว่ามันมั่นคงนะสำหรับตัวเขาอะค่ะเขาไม่ได้คิดว่ามันมีปัญหาอะไรดังนั้นการที่เขาไม่ได้คิดว่ามีปัญหาอะไรคุณก็เลย เออปล่อยเลยตามเลยก็ได้นะเอออาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ เออแล้วตัวเขาก็เหมือนแบบบางครั้งอะเรื่องมันอาจจะผ่านมาแล้วเนอะเขาก็รู้สึกว่าไม่อยากฟื้นหาตะเข็บสักเท่าไหร่ก็เออปล่อยให้มันเลยไปอะไรแบบนี้นะคะถามว่าระแวงไหมเขาก็มีระแวงว่าวันหนึ่งอะ มันจะ เออปะทุขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะเขาก็อยู่อะอย่างหวาดระแวงหวาดกลัวเหมือนกันนะคะ เออว่าขอนิดนึงค่ะว่าเออเขาจะทำความสัมพันธ์นี้ให้มันดีขึ้นไหมคะจะแก้ไขไหมเอ่ยนะ มีเอ่ออัศวินถือดาบนะคะแล้วก็ตามด้วยเด็กถือไม้ค่ะแล้วก็สามสามเหรียญค่ะเขาพร้อมที่เจรจาและพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะถ้าเกิดว่าเราไปคุยกับเขาอย่างเงี้ยเออเขาพร้อมที่จะแสดงความชัดเจนให้คุณฟังว่าเขาจะเลือกฝ่ายไหนเขาจะทำอะไรให้คุณเออดังนั้นตัวคุณอาจจะต้องเออมาลองคิดพิจารณาอีกรอบนึงว่าจากที่เคยปล่อยไปเนอะเออลองมา เพื่อแบบปลดล็อกในใจไหมไอสิ่งที่มันค้างค้างเนี่ยเออลองเอามาพูดไหมอะไรแบบนี้นะคะ อ่ะ จากตรงนี้นะเดี๋ยวกวางขอนิดนึงค่ะว่ากวางอยากรู้ค่ะว่าเขาตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับเรานะคะ เขารู้สึกยังไงกับเรานะเขารู้สึกยังไงกับเรา มีไพ่ Devil ขึ้นมานะคะ Magician แล้วก็เอ่ออัศวินถือไม้ค่ะ เขามีความรู้สึกผิดอยู่ลึกๆเนอะเออมีความรู้สึกผิด แต่มันเหมือนมันเป็นความรู้สึกที่ผิดที่แบบ เออก็รู้สึกผิดแหละแต่ก็อดไม่ได้ที่จะทำอ่ะ เออ เขาก็ มีทางหนีทีไล่เสมอเลยนะคะไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่เขาก็จะมีคำพูดอะไร แนว กระล่อนให้เราเชื่อใจให้เรารู้สึกดีนะคะหรือแบบมีการบิดพลิ้วได้เสมอ เออ เนี่ย เขาเขาเป็นแบบเนี้ยเขาจะเป็นแบบเนี้ยเขาจะมีความรู้สึกผิดแหละที่ว่าเขาทำแบบนี้แต่ว่าเหมือนก็ไม่ได้รู้สึกผิดเต็มที่อะค่ะอืม อ่ะ อันนี้เมื่อกี้มันบอกถึงความรู้สึกผิดต่อเหตุการณ์ไปแล้วเนอะว่าขอความรู้สึกผิดต่อเอ้ยไม่ใช่ความรู้สึกที่มีต่อคุณหน่อยค่ะว่าเขารู้สึกยังไงคะ อืมห้าถ้วยก็ยังมีความรู้สึก เอ่อละอายแก่ใจอะเนาะในสิ่งที่เขาทำพลาดไปทำให้คุณขุ่นหมองเศร้าใจนะ เก้าถ้วยห้าเหรียญแล้วก็ตามด้วยหนึ่งเหรียญ เออ ในเนี้ยมันก็ดูย้อนแย้งนิดนึงเนอะว่าเขาแม้เขาจะรู้สึกผิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่เขาก็มีแบบทางหนีทีไล่ให้เขารู้สึกผิดไม่แบบเต็มประตูเท่าไหร่เอออาจจะโยนความผิดให้คุณหน่อยๆนะคะ แต่พอพูดถึงในความรู้สึกที่เขามีให้คุณเนี่ยนะคะในตอนเนี้ยโหเขา เขาก็รู้สึกแบบว่า เขารู้ว่าคุณเสียใจมากขนาดไหนรู้สึกว่า มันไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขได้แล้วแล้วก็ไม่สามารถทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นมาได้แล้ว แต่มันมีไพ่หนึ่งเหรียญขึ้นมาไงกวางมองว่า เขาพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่พร้อมที่จะปรับปรุงให้ความสัมพันธ์นี้มันไปข้างหน้าต่อ นะคะเออมันก็โอเคนะอะแต่เดี๋ยวเรามามามาดูถึง คำตอบในคลิปนี้กันนะคะหัวหัวข้อในคลิปนี้ถามว่าความสัมพันธ์นี้ยังไปต่อได้ไหมนะคะอ่ามาดูกันค่ะว่าความสัมพันธ์นี้ยังไปต่อได้ไหมคะเออแล้วไปต่อมันจะเป็นแบบไหนเนาะอืม ยังไปต่อได้ไหมนะคะ เออถามว่าไปต่อได้ไหมมันก็ไปต่อได้แต่อาจจะมีความรู้สึกอึดอัดนิดนึงนะคะตัวคุณก็ยังคงทำหน้าที่ของคุณได้อย่างดีค่ะเป็นภรรยาที่ดีเป็นสามีที่ดีเป็นแฟนที่ดีเป็นเพื่อนที่ดีเป็นคู่คิดที่ดีนะคะก็ยังคงเป็นอยู่เนาะเอ่อแล้วก็บางทีเนี่ยการที่ไปต่อเนี่ยคุณอาจจะต้องแบบไม่ได้หวังอะไรอะ มีไพ่หกเหรียญขึ้นมานั่นหมายถึงว่าการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เราไม่ได้แบบหวังผลตอบแทน กวางมองว่าตัวคุณก็ เอ่อไปต่อเรื่อยๆ เหมือนกับสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นมาหน้านี้ที่คุณทำอยู่ คือไปเรื่อยๆ อดทนไปเรื่อยๆจนแบบ เออมันถึงที่สุดอะไรเงี้ยเออมันจะมีความอึดอัดหน่อยมันมีปัญหาหน่อยก็แก้ไขไปทีละเปาะทีละเปาะนะ เนี่ยมันมีไพ่แปดดาบขึ้นมานะตรงเนี้ยกวางมองว่าตัวคุณก็อึดอัดกับสถานการณ์นี้พอสมควรแต่ก็อยู่ได้ ไม่ใช่อยู่ไม่ได้ เออและตัวเขาก็อยู่ได้นะคะดังนั้นกวางมองว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันไปต่อได้นะคะเออแต่ว่าก็เนี่ยแหละมันมีวงเล็บนิดนึงไปต่อได้แต่มันก็จะพร้อมด้วยความอึดอัดและปัญหาก็ยังคงอยู่ตรงนั้นเนาะเออ นะอย่าเพิ่งเข้าใจกวางผิดนะคะอย่ามองกวางไม่ดีนะกวางอ่านไปตามไพ่นะคะ อ่าตรงนี้ค่ะเดี๋ยวกวางขอดูหน่อยเนอะ อืม เป็น ไพ่คำแนะนำนะคะคำแนะนำ สับไพ่ใหม่เลยแบบเรียวๆเลยไม่ติดไม่ตัดต่อเลยนะคะ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกวางนะคะก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้นะหรือว่าจะสแกน คิว อาร์ ด้านริมนี้ก็ได้นะคะเอามาดูกันค่ะว่าไพ่แนะนำแนะนำหน่อยค่ะว่าจะเป็นยังไงต่อไปคะ แนะนำให้กับคนมาดูคลิปนี้นะคะ เด็กถือ ดาบค่ะแล้วก็ตามด้วยเอ่อ ไพ่เดทค่ะแล้วก็ตามด้วยสามดาบนะแล้วเจ็ดถ้วย แล้วก็เด็กถือดาบค่ะ กวางมองว่าในห้าใบนี้ที่กวางเปิดมาค่ะ ไพ่เหมือนแนะนำว่าถ้าอยากจะไปต่อบางทีเราจะต้องชำระความรู้สึกนั้นออกไป เข้าใจแหละว่ามันฝังใจมันมีอะไรอยู่ลึกๆนะคะอ่ะสักครู่หนึ่งค่ะ เข้าใจค่ะว่ามันมีอะไรที่ฝังใจเนาะอยู่ลึกๆนะมันไม่สามารถสลัดออกไปได้แต่ว่าไพ่เหมือนแบบว่าถ้ามันยังคงอยู่เนาะความรู้สึกนั้นคงอยู่อ่ะมันจะมีความรู้สึกระแวงตลอดเวลาเลยอ่ะพอมันระแวงตลอดเวลามันสร้างพลังงานเนกาทีฟให้กันและกันค่ะ เออ เราระแวงเขาเขาก็คงรู้แหละว่าเราระแวงเขามันก็ทำให้เขาอยู่ไม่เป็นสุขแล้วเราก็อยู่ไม่เป็นสุขด้วยนะคะ เอ่อณตรงนี้ค่ะ อืมไพ่เดทเนี่ยหมายถึงว่าบางทีอ่ะเราอาจจะต้อง เปลี่ยน เดิมๆสิ่งเดิมๆนะคะปัญหาเดิมๆให้มันจบไปแล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้งนะคะเหมือนให้โอกาสเขาใหม่ แล้วก็อยากมีอะไรที่อยากจะทำกับเขาให้ทำเลยค่ะเพื่อที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันดีขึ้นเนอะหรือว่ามีอะไรที่อยากจะพูดค้างค้างใจ ให้พูดเลย พูดเลยค่ะนะคะกวางความว่ากวางคิดว่าในคลิปนี้นะคนคนนั้นของคุณเนี่ยพร้อมที่จะปรับปรุงตัวนะคะพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่แล้วพร้อมที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันมั่นคงเออแต่ถ้าคุณไม่พูดก็ได้ไม่เป็นไรค่ะไม่พูดไม่เป็นไรมันก็ยัง continue อย่างนี้ไปเรื่อยๆเนาะมันยังคงเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆตัวคุณก็ยังคงอดทนอยู่กับปัญหาไปเรื่อยๆนะคะแต่แค่มันส่งผล พลังงาน negative นิดนึงทำให้มันตึงเครียดทั้งสองฝ่ายเออแต่ถ้าเราอยาก relax ก็อาจจะต้องมาพูด เอออาจจะต้องมาพูดเคลียร์ปัญหาให้มันแบบ เหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนระบายออกมาให้มันจบไปสักที เนาะจบไปแล้วเราก็เริ่มต้นใหม่แบบให้มันไฉไลกว่าเดิมนะคะก้าวแบบสง่างามแล้วก็ไปด้วยกันพร้อมที่จะแก้ไขปัญหาไปด้วยกันนะอันนี้สำหรับชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะเป็น Timeless เนอะจะดูเวลาไหนก็ได้จะกลับมาดูตอนไหนก็ได้นะคะ เอ่อมันอาจจะไม่ตรงกับทุกคนนะคะแต่กวางก็พยายามเปิดสถานการณ์ ในช่วงแรกให้มันแคบลงแล้วเพื่อให้แบบเจาะกลุ่มคนจริงๆนะคะแต่ถ้าเกิดใครที่แบบเอออยากจะดูแบบดวงเราเลยอะเรื่องราวระหว่างเขากับคุณเนี่ยก็สามารถมาดูดวงส่วนตัวกับกวางได้นะคะยินดีมากๆเลยนะอยากจะฟังอยากจะรับฟังแล้วก็อยากจะแก้ไขปัญหาไปด้วยกันค่ะ อาวันนี้กวางขอตัวไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ